ไงบ้าง
แกเป็นใคร แกที่ถ่ายรูปกับแคนดี้ นี่แฟนแกใช่ไหมแคนดี้
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นช่างทำผม
มองอะไร แคนดี้ มาเอาแฟนแกออกไปสิ
ผมมองผมคุณแม่แล้ว รู้สึกไม่ดีนะครับ ให้ผมได้ช่วยคุณแม่นะครับ แคนดี้มาช่วยพาแม่ไปนั่งข้างนอกกัน ไปนั่งข้างนอกกันนะครับ ไปเลยครับ คุณแม่เห็นตัวเองในกระจกไหมครับ คุณแม่รู้ใช่ไหมครับ ว่าความรู้สึกข้างใน กับรูปลักษณ์ภายนอกอะ มันสัมพันธ์กันเสมอ สิ่งที่ผมมองเห็นตอนนี้ ผู้หญิงที่รู้สึกสับสน เพราะเธอไม่มั่นใจในตัวเอง เธอมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะว่าเธอละเลยสิ่งดีๆที่ตัวเองมีไป ความจริงแล้วเส้นผมของคุณแม่เนี่ยยังสุขภาพดีแล้วก็อ่อนกว่าวัยมากเลยนะครับถ้าได้รับการดูแลแล้วก็จัดทรงให้เข้ากับหน้าคุณแม่ซะหน่อย รับรองว่าสวยไม่แพ้สาวๆเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลนะครับ เส้นผมก็เปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของร่างกายคุณแม่ แล้วมันจะอยู่คุณแม่ไปตลอดนะครับ เหมือนกับครอบครัวคุณแม่ไงครับ
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจ มันยังคงทรมาน
แม่จำได้ไหม เมื่อก่อนตอนหนูเด็กๆก่อนไปโรงเรียนอะ แม่จะหวีผมให้หนูตลอดเลย
ก็หนูอาบน้ำเสร็จแล้วหนูก็ลืมหวีผมตลอด
หนูไม่ได้ลืม หนูแค่อยากให้แม่หวีให้อะ
ใจ อาจจะยังมืดมิด
แม่ขอโทษนะ
แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา
Bangkok รัก Stories ตอนเก็บรักโดย GMM Bravo ดูสดพร้อมกันวันเสาร์นี้ 5 โมงเย็นทางช่อง GMM25 และดูย้อนหลังได้ทาง LINETV